จังหวัดอุดรธานีจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 5 มิถุนายน นายวันชัยคงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่บริเวณชั้น 5 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานี โดยได้รับเกียรติจากนายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาคเอกชน และประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมงาน โดยกระทรวงมหาดไทยได้จัดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เนื่องในโอกาสพระราชพิธี 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไปได้มีส่วนร่วมในการแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และสร้างความปรองดองสมานฉันท์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน รวมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบไปด้วยการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การแสดงโขนชุดพระรามราชจักรี คืนธานีศรีอโยธยา การแสดงชุดเทโวโลหนะ กล่าวถึงพระอินทร์ได้เสกให้เทวดา นางฟ้าแปลงกายเป็นบันไดสามทาง ได้แก่บันไดทอง บันไดเงิน บันไดแก้ว เพื่อ รอรับพระพุทธเจ้าเสด็จลงมายังโลกมนุษย์ในวันออกพรรษา การฉายภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย รวมทั้งการแสดงและการละเล่นต่างๆ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567
ร่วมชมภาพยนตร์ในครั้งนี้ด้วยนะคะ
เชิญหัวหน้าด้านนี้เลยครับ